ไปตลกตาดีจ้านี่มันก็ต้มควันแกเวลาแล้วเลิกป้านาตีเด็ดดีแล้วลูกก็ไปช่วยแม่ของเจ้าแต่ว่าพอได้เลิกแล้วยามาแล้วเจ้าก็ได้ได้พบผีของเจ้า พี่ของลูกคือใครจะก็ท่านอาจารย์ คือกว่าจารย์ทรงสุยาลูกก็ถ้าเจอพบกว่าจารย์ทรงสุยาระหว่างทางไอ้เธอนำกว่าจารย์ทรงสุยากลับมายังวัดก้องโพลูกก็เพราะก็ต้องการที่จะศึกษาวิชาปันซื้อเสือครับถ้าพบแล้วลูกก็ใครนำกลับมายังวัดก้องโพ เจ้าค่ะท่านอาจารย์ อืมโชคดีมีใจลูกก็ เจ้าค่ะนมัสการลาเจ้าค่ะ อ่าสู้ตะก้องคนไปกับน้องกันนะสู้ทั้งสองคนไปกับน้องกันแล่แล่น้องกันให้ดีอย่าเตียวอันน้องไปไหนนะแล้วตัวนี้ป่วยน้อยอ่ะน้อยน้องเวยไปลำวงเวียนคลอกอ่ะปวดตอนเลยลำวงเวียนคลอกโอ้ไม่เลยฉันจบแล้วโน่โน่เออโน่โน่โน่ก็มารับแล้วโน่โยมโยมตากันน้องเอ๋ยน้องจันตนาเมื่อก่อนกายป้าเดี๋ยวนี้น้องมากายมองพ้นไปแล้วอ่าไปหน่อยไปกันนั้น
บ้าเหรอเลี้ยงไอ้โตกที่
ไอ้ร้อย
เรียกไอ้โตกที่ว่าเรียกไอ้เพื่อนก็ไม่เอาเรียกหนุ่ยก็ไม่เอาก็ไม่เอา
ไอ้ร้อยเดี๋ยวก็ปัดปัดขึ้นเหรอเป็นร้อยแล้วร้อยน้ำมาตูบแล้วเหมือนเด็กเดียว
เก่งก็ไม่โหลโหลเลยก็เรางอนเหลียว
ไปแล้วไอ้หนุ่ยหนุ่ยเป็นไร
อย่าเรียกหนุ่ยต่อไปนะปากนี่งามเรียกหนุ่ยต่อไปนะ
ให้เรียกว่าเปลือ
หนูนี่
ว้าเรียกเปลือก่อน
หนูนี่
ซอยบันปลือ
จึงไม่เข้าใจเลยวันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามนี้แล้วหนุ่ยมีอะไรจะบอกเตง
บอกว่าเปลือ
เตงจ้าหนุ่ยชอบเตงมานานแล้วนะเตงนะ
เหยียดแม่มอย่าบ้าโยนะกูจกตายนะหน่อยนะอย่าเอิดนะอย่ากูจกตายนะมึงใจเย็นมึงกูจกตายนะอย่าอย่าเอิดมา
ใช่อะเตงเธอจึงต้องเล่นกับเมียเตงปนีกันนะ
เออใครเมียใครเหยียดแม่มใครเมียใครแล่นี่กูจกตายนะเหยียดแม่มนะกูจกตายนะอะไรอะไรเมียใคร
เตง รู้ไหมหนุ่ยลงหลักถึงตั้งแต่วันไหน
วันไหนมึงอะ
เจงจำได้ไหมวันที่ฝนตกซอกแทกอ่ะ ถึงเรานอนกุดเหี่ยวกันนั้น ถึงเราเย็นเราไม่ปลาอมมัน ถึงเจงนอนหนาวเจงนอนคูน หนุ่ยก็เลยเอาวนไปห่มให้เจงงั้นถึงเรานอนกอดกันดังคืนนั้น
เออ นี่นี่นี่แสดงว่าว่าเจ้าแต่กูเก็บเลยนี่แสดงว่า
ไม่ต้องแสดงหรอกเจงเออหนุ่ยแหละแช่งเอง
ความเบาเด็กกูหลักษาบริสุทธิ์มาแก่เต้ที่ปีไอ้หนุ่ยมาทำไมเล่นแล้ว
แก่ความเศร้าอย่าเสียตัวอย่าเสียใจ
มันพี่